ออกกระตัดมาเมื่อวาน
สวัสดีครับมื้อนี้คือเสาร์วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับนี่คือตลาด สดยามมื้อเช้านะครับบ้านกุดหว้านะครับ ตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หรือบ้านที่มีชื่อเสียงดังๆในเรื่องเกี่ยวกับบั้งไฟตะไลล้านนะครับมื้อนี้พาพี่น้องไปเบิ่งตลาดน้อยๆนะครับยามมื้อเช้าฝนตกครับมื้อนี้ นะครับฝนตกฝนตก นะครับแต่ว่าก็มีคนมาตลาดอยู่แม่ค้าแม่ขายก็มาครับอันนี้คือแตงโมนะครับเนี่ยเด้อ อืมแตงโมนี่ขายดี ขายดีเลยแตงโมนี่ ขายดีแต่เช้า
ฝนตกกะคนกะอยากอยู่เด้
กินได้คือเก่าฝนตกก็ได้นี่ผู้ขายได้นี่เด้อ
อืม ครับ ยามนี่ลำบากแน่จักหน่อย
ลำบากแรงหน่อย
ครับตึกฝนก็บ่ดีปานใดล่ะแตงโม
มาเดี๋ยวแตงโมอุดหนุนอันกลางๆหน่วยเท่าไหร่นี่ หน่วยจักบาทกลางๆนี่ อืมเอาจักลูกนึงเอา อุดหนุนพ่อค้า
ครับ
เลยนี่อุดเอาลูกนึงเด้อ
ครับเดี๋ยวหาลูกงามๆให้
ลูกงามๆ แตงโมส้นยาบ่ครับนี่บ่
อันส้นยาครับ
อืมอันนี้สามสิบบาทเนาะอันนั้นเท่าไหร่นั่น
ครับ อันอันนั้นยี่สิบห้าบาทเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาท
โอ้ยี่สิบห้าบาท เริ่มต้นยี่สิบห้าบาท
อืมนี่งามเด้นี่
แตงโมยามนี่มันก็ อยาก
ยำแรงแตงโมแรงแตงเคลื่อนลำเปา
ยามแรง แตงเครื่องแล้วป่าสามสิบบาทมาเอา
ครับ
จ่ายไปเลย
แตงเครื่อง
แต่ว่าแตงโมไว้นี่ก่อนเด้อจังสิมาเอา
ครับ
แตงโมลูกโตๆรสหวาน
อำเภอหนองกรุงศรี
แตงเพื่อนของกงศรี
ครับ
เป็นแตงโมพันธุ์ซ่อนยานะครับได้ไล่นี่แหละเด้อ
ครับต้นหญ้าแตงไร่ต้นหญ้ากินสันก็เอิญ
มันก็ได้มีกินตลาซ่อนยา แล้วก็ตอร์ปิโดเนาะ
ครับ
ชูมือนี่นิยมคือตอร์ปิโดกับซ่อนยานี่แหละเนาะ
ครับให้แซ่บคือตอร์ปิโดกับบ่เฮาแต่ว่าก็บ่แพ้กันครับ
อืม กาบ่ห้าว กาบ่แพ้กัน
ครับ
เอาอุดหนุนลูกเดียว <laughs> ลูกหนึ่ง
เออครับช่วงนี้มันหายากแตงโมมันมันมันหมดหนามันแล้ว
อืมช่วงนี้หายากเนาะแตงโม มัน
พื้นที่ปลูกกับสิไถเป็นทงหน้าหมดแล้ว
มันปลูกยากมันปลูกยาก
ครับ
เอาอยากกินแตงโมขายตลาดได้แล้วเฮาน่ะ
กับซิมีตามตลาดนัดนำตลาดอำเภอ
อืมตลาดนัดตลาดอำเภอ
นาโก ตลาดนัดนาโกบ้านเหนือกุดวาอหยังมีไปเบิดครับพ่อค้า
ตามป้ายเลยเนาะนี่เนาะ อืมไปหมดเนาะแถวๆนี่ เดี๋ยวพาเบิ่งทางใน
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับ โอ้ทางนี้ตากฝนอยู่ป่าบ่นี่
ปลา
โอ้ป่า
ปลาออก
ฝนตกไหมป่าออก
หมดตรงไม่ปลาออก
เออนี่นี่นี่เอือบแล้วก็มีจักบาทแล้วครับเอือบนี่
อันมื้อนี้ตัวละสี่สิบครับ
โอ้ตัวละสี่สิบบ่
อันมื้อนี้โลแปด
อืมโอ้ปลานิ่นเนาะนี่เนาะ
ปลานิ่นปลานิ่น
โลแปดสิบแต่ว่าเอือบแล้วนี่คือตัวละสี่สิบ
มื้อนี้บ้านบ้านเหยียบบ้าน
อัน อันนี้เด้อันนี้เด้
อันนั้นโลหกสิบครับ
โอ้โลหกสิบมันตายบ่
มันอัน
มันนอกมันหยังโอ้มันนอกก็เป็นหกสิบเนาะ มาสู้เศร้าบ่ครับ
ชื่อเท่าครับผม
ตลาดนี่นะ
แม่ไม่ถูกมือครับ
โอ้อยากกินปลามานี่เนาะ
แม่นครับ
อันเอือบแล้วสี่สิบบาทบ่แพงเลยครับเด้อ
ตัวละสี่สิบ
ไม่แพงอันนั้นอาหารทะเลเพิ่นบ่นั่นน้ำกันบ่ เอาเอาปลาครับปลา เอาปลาฝนตกแล้วปลาออกฝนตกแล้วปลากำลังขายครับ ขอบคุณหลายๆได้พ่อค้าเด้อ อืม อืม โอ้ตลาดกุดหว้าเลยครับนี่เด้อตลาดบ้านกุดหว้า อืม ตลาดน้อยๆครับแต่ว่าของขายหลาย โอ้ของแม่ค้าบ่นี่ แม่นหยังแน่ล่ะครับได้มาขาย
ใส่
ผักไส้ของบ้านเฮานี่ล่ะเด้ ผักไส้ กบก็ได้ หอยตกต้นนี่เอาเลยครับเบิ่งเลย อืม อันนี้เป็นหมากผักไส้บ่นี่บ่ อันจักบาทล่ะนี่
สิบบาท
โอ้ย เอาให้ผมเนี่ยสั่นเบิ่ง เอาไปกิน ขมๆบ่กันนะ
กินดิบมันเสพ
กินดิบแห้งแซ่บบ่ครับบ่
เออ กินดิบมันไม่ขมคือกินสุก
อัน หอยตกต้นตกเตี้ยนอยู่นี่ อยู่เทิงคอนโดนี่ <laughs> หอยตกต้นอยู่ชั้นสองนี่โอ้ กบกบเอา
เออสองพันสี่
นี่นี่อุดหนุนให้แม่ขายนะผักหมากมันเนาะ
จ้า
กินดิบแห้งแซ่บบ่ครับบ่
จ้า
เอา
กินดิบ
โอ้กินดิบแห้งแซ่บเนาะ
กับตำถั่วด้วย
ฮะกับตำโพ
กับตำถั่วจ้า
ตำถั่วนะครับภา
ตำถั่วนี่แหละค่ะ
เออภาษาพุทธไทยว่าตำถั่ว
จ้าตำถั่วสี่
ตำถั่วอืมเนาะ
ห้าห้าบาท
โอ้อยู่เทิงสูงสูงเลยเนาะพวกนี้เนาะ อยู่สูงสูงเลยเนี่ย ชึบ อันนี้มาขายยังเหมือนหรือเปล่าครับบ่
ขายกบนี่ค่ะ
โอ้ขายกบบ่
จ้า
กบหน้าเรานี่บ่กบหาได้
กบล่าเนี่ยกบเท้าค่ะ
อืมเป็นกบหน้านี่เนาะ
จ้า
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับ
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละร้อยเนาะกบหน้าเนาะกบไห้กบหน้ากบธรรมศาสตร์
ธรรมชาติธรรมชาติฝนตกเป็นได้
อืมอืมกบธรรมศาสตร์เอาเอาอยากได้มาตลาดพุทธวานี่เนาะ
อ่า
มีซุมือบ่ล่ะครับ
บ่จ้ะ
บ่แล้วแต่หาได้เนาะ
จ้า
อืมตลาดกุดหว่าเด้อ
ฝนไม่ตกมันก็ไม่ได้
ฝนบ่ตกก็บ่ได้โอ้ฝนตกนี่กบออกได้ อันนี้แม่นหยังล่ะครับนี่ห้องเฮา
ผักบุ้งจ้า
มัดเท่าไหร่ล่ะ
มาละห้าบาท
อืมมัดละห้าบาท
จ้า มันละห้าบาท
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเอาสีซอยสองอันเด้อ
จ้า
เอาผู้ละเล็กละน้อยไป
ผักบุ้ง
อืมสองอัน
บุ้งจีน
อืม เอา ผักบุ้งกินปลูกเอง
ปลูกเองจ้า
นี่ ผมเสียไว้นี่ซะก่อนเด้อตั้งสิมาเอา ฝากไว้น้ำกบนี่แหละ ผักใส่ เดี๋ยวคุณจะมาเอาเด้อ
จ้า
อืมเอาไว้น้ำเหล้านี่แหละ อืมเอา โอ้ผักบุ้งปลูกเองบ่ครับบ่
จ้าปลูกเอง
มาละห้าบาทถูกเด้อนี่เนาะ ถูกอีหลีวะนี่ผักบุ้ง ตลาดกุดหว้านี่ถูกอีหลีเลยเนี่ย อืมปลูกเองพร้อม
จ้า
โอ้นะครับ
เอง
ปลูกเอง
ไม่โดน
คุณยายมันหยังแน่ มีสุอันบ่อยู่นี่ มีสุแนวเลย ถึกถึก ถึกมากเลยนี่คุณยาย อันนี้จักบาทหัวหอมนี่
อันนี้ข้าว
เจ้า หัวหอมกระเทียม อืมกระเทียมไม่มี
หาหันไปหัน
อืมมันนี่หยังแล้วนั่นน่ะ ฟักแค่บ่
อืมโอเค
จักจักบาทแล้วยาย ฮะ
สิบบาท
เอาให้ผมเลยเบิ่ง ฟักแค่น่ะเนาะ นี่นี่เอาเอาจานหนึ่ง โอ้ฟักแค่อยู่เฮือนอยู่เฮือนยายบ่นี่บ่ โอ้อยู่เฮือนยายเนาะ อยู่บ้านยาย ก็ได้หลายตัวแต่เนาะ นี่ยายเอา ชุบอืมเอา ผักแค่ผักแค่ โอ้ได้แล้วของยาย <laughs> ผักแค่สีแดงอย่างดีเลยตัวนี้ สีแดงอย่างดีผมฝากไว้ในเด้อ ผักแค่ผักแค่ สีแดงแดง อันนี้ก็ห้าบาทสิบบาทบ่ยายบ่ มาขายซุมื้อเนาะ
บาท
มาขายซุมื้อบ่ยาย มีทุกวันเลยโอ้พัน
ฟ้าในมานี้
โอ้ยถือถือก็ได้เนาะ
อันนี้เจ้า
เอาอุดหนุนดอกแค่ได้ยายเด้อ อุดหนุนดอกแค่เอาขอบคุณหลายยาย แม่นหยังครับแม่ย่านี่
โอ้อันนี้น่ะห้องโพเทคิง
หืม
แย่มเอาบุญสำลาบ้าน
โอ้ โอ
ก็เลย้เอ๊ะ
เขาเขาเอิ่นว่า
ห้องโพเทคิงจ้า
อืมน้ำเอาบุญเนาะอืม อันเกี่ยวใส่หัวน่ะบ่
จ้าของผู้ไทยมั้น
โอ ของพูดเพนี่ผู้ไทยเนาะ
ละเอ็ด จ้าจ้า
อืมเพนีผู้ไทยจะมี
ประเพณีผู้ไทย
เขาเอิ้นเผลอก่อยายเอิ้นเผลอเขาเอิ้นเผลอก่อ ซื้อมันไหม
ซื้อน่ะ
เออ
ห้าห้อโพเทคิง
โอ้แนวหอบหัวแท้คิง
จ้า
น้ำเอาบุญเอาหยัง
เป็นเทนห่อโพเทคิง
อืมตรงมีตัวนี้เนาะเป็นเทียนยาวๆนี่เนาะ
จ้า
อืมโอ้ ยายมาขายทุกมื้อนะ
มาคุณมือ
อืมมาทุกวันนะครับมาทุกวัน อ๋อ ขอบคุณหลายยายเด้อ
จ้าจ้า
อืม ขนมบ่นั่น
ตัวนี้หายขนม มะขามชม
ยาย ฮะ
มะขามชม
สิเลอ
อันนั้นแล้วอันใบน่ะ
บักขามเป๊ะ
เออมะขาม
บักขามเปียก
มะขามชม
อืมอันเท่าไหร่ละยาย
อันละสิบบาท
อันละสิบบาท
เออ
ผักหยังในของยายเนี่ยเบิ่ง
ฟักอีตูปู
อัน อันนี้เพอนี่
เบ้มันเบ้พักอีตู
เอาเป็นเบี้ยพระอีตูบ่
เออ
เบี้ยพระอีตู
เออเอาไปปลูก
เอาไปปลูกอันนี้แม่นหยังกะเพรา
เข้า กะเพรา
อันจักบาทยาย
ห้าบาท
ห้อยๆเบิ่งผมเอากะเพรานี่เบิ่ง
เออ
ผมเอาเหมือนนี่เด้อ กะเพรายายเนี่ยเอาเบิ่ง เงินบ่แล้ว
ไปพัดไปถอน
บ่ผมเดี๋ยวไปผัด
ไปมาพัด พัดใส่ให้เพาะมาแทบเด้อ
ผัดใส่
เออพัดหมูเออใส่หมูใส่นั่นกระแทบเออ
ปลาใส่หมูนี่แหล้ว เอายายเอา อุดหนุนยายเฮ้อเด้อ
เออ
กะเพราอยากได้อยู่เด้
เออ
ยายมาขายทุกมื้อบ่ยาย
ขายทุกมือ
ขายทุกวัน
ขายทุกวัน
ขายทุกมื้อเลย
เออ
ขายทุกวัน
ลูกหลานเอาของมาให้เราก็ขาย
โอ้ลูกหลานเอาของมาให้ คอนโดยายบ่มีหยัง ผมฝากไว้หน่อย ชุบอืม <laughs> โอ้เอาขายดีได้ยายเด้อ
เออก็พ่อได้ขาย
เอากะเพราเฮ้อเมื่อกี้นี่ เอากะเพราให้ หอม <laughs> ของห่อผักบุ้งบ่ มัดจักบาทเหรอครับ
อันนี้ห้าบาท อันนี้สิบ
โอ้อันนี้ห้าอันนี้สิบเนาะ
จ้า อันนี้ห้า
ผักบุ้ง ขายผักบุ้งอย่างเดียวบ่
กับกระเทียม
อืมกับหากระเทียมบ่
กระเทียมยี่สิบบาท
ห่วยอยากได้อยู่กระเทียมนี่ไหม เบิ่งเบิ่งเบิ่งกระเทียมเอาอันนึงได้กระเทียมเด้อ
จ้า
ผมยังได้อยู่กระเทียมอยู่เฮือนหมดเหรอ อืม นี่ เบิ่งหาเงินให้ก่อน
กระเทียมยี่สิบบาท
กระเทียมสามบาท
จ้า
ทอนเอาเด้อเอา กระเทียม กระเทียม เฮาได้ปลูกเอาเองบ่นี่บ่
ซื้อมาจ้า
โอ้ซื้อมาเนาะกระเทียมสามบาทนะครับเอาอุดหนุนให้สามบาทสามบาท
จ้า
ของไทยบ้านเฮานี่ล่ะ บ้านกุดว่า กุดว่ากุดว่า ของถูกดีเด้อกุดว่าเนาะ
จ้า
สามบาทสิบบาทเท่านั้นเด้อชึบ ของเฮาแม่นหยัง
อันนี้นะ ขนมโบราณ
ขนมโบราณ
ข้าวต้มโบราณ
จักบาทล่ะครับ
ข้าวต้มแร่
อันจักบาท
จานละสิบบาทค่ะ
โอ้บ่บ่บ่อุดหนุนให้เบิ่งเอาจักสองจานเบิ่งขนมโบราณบ่
จ้า
โบราณโบราณโบราณอีหลีบ่ครับบ่
จ้า
<laughs> โบ
ข้าวต้มแร่ข้าวต้มมันเฮาขาวนะ
บ่ครับบ่
ผู้หายกับโบราณเด้อ
<laughs> อ้าวผู้ขายก็โบราณว่าซั่นบ่โบราณดอกเนาะ เกิดบ่ได้โดนดอกดิ
ขอบคุณค่ะ
อืมแต่ว่าเฮ็ดขนมโบราณได้นี่โอ้ยถือว่าน่ะได้เป็นตาแซ่บอีหลีเด้
ไม่ละหกสิบกว่าเลยได้ล่ะ
เอาบ่
จ้า
อายุบ่ครับบ่
อายุหกสิบเอ็ดหกสิบสองเลยได้จ้า
โอ้หกสิบหกสิบโอ้บ่ครับบ่อืมเอา ประมาณนั้นเนาะ
จ้า
ก็ถือว่าเป็นโบราณได้ <laughs> โอ้ยผู้ขายก็โบราณบ่ขนมโบราณแต่ว่าของโบราณนี่แซ่บเด้อขนมเด้อ แม่นบ่ใช่แซ่บเด้แม่นหยังแน่ล่ะครับนี่
ถั่วลิสง
ห้อง ถั่วลิสงอย่างเดียว
อันนี้
แม่น
ในมะโบก
ในมะบวบอันจักบาทในมะบวบ
สิบบาท
โอ้ย
อย่างละสิบอันนี้ก็สิบอันนี้ก็สิบ
เดี๋ยวเฮาไปปลูกจังได๋นะแม่บัวเฮาปลูกเลยบ่
ปลูกเลย
หยิบขึ้นเบิ่งกันนะ โอ้ไปปลูกเลยเบิ่งบักบวบหอมบ่
ไง มะโบกหอม
เออเบิ่งเบิ่งซื้อให้เบิ่ง
อ่า
ในบักบวบเด้อในบักบวบ ผมเอาไปลงกันนะ อันจักบาทก็
สิบบาท
อืม
อันนี้บ่เอาวันนี้ก็สิบนี่ก็สิบอันนี้หนึ่งอันนี้ถั่ว
เดี๋ยว เอาอุดหนุนให้ซ้ำนี่ก่อนนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
หลายคนเด้อ <laughs> หลายคนหลายคน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เขาไปปลูกขยายได้ได้หลายต้นอยู่ตัวนี้
ว้าย
หลายหลุมอยู่แมันบ่
หลายจะใส่หลายมันบ่งาม
โอ้หลุมหนึ่งใส่ในเดี๋ยว
บ่แล้วสองสามได้
สองสามใน
แต่มันออกยอดโอน
เวลามันเกิดมามันก็
ยอดโอน
เขาต้องต้องใส่
โอนจะใส่หลายมันมีอันนั้น
ใส่ข้างให้มันบ่
แต่มันอ่อนยอดเดียวมันก็เตะออกไป
บ่เฮาใส่ข้างให้มันบ่
บ่ได้ใส่
มีได้ใส่ให้มันไปน้ำดินเลยบ่
บ่แม่นใส่ข้างไปน้ำดินเลยเขาก็ม่วนเอา
โอ้นะครับบักบวบเด้อ เอาเอาไปปลูกลองเบิ่งได้เด้อฝนหน้าฝนนี่นี่นี่
จ้า จ้าแม่น
บักบวบหอมเนาะ อืมเอาเอาไปแล้วเอา
จ้า
บักบวบหอม
คือเขาขายอันต้องหาอย่างนี้
โอ้นี่
บวบนั่นแหละ
บวบเนี่ยนี่แหละดิ
จ้าบวบยอดเดียว
เอาขอบคุณหลายๆครับอืมเอา
จ้า
โอ้ของถือของถือ เป็นหยังล่ะไทยเฮา
โอ้ยตำลึงตำลึงกับผัก มีหยังผักขา
อืมทักบาทล่ะครับ
ของละสิบบาทจ้า
เบิ่งเบิ่งอุดหนุนซอยอันนึงนี่เอาเอานี่เด้อ
เอาเอาอันใด เอาผักขาบอก
อันนี้ตำลึงบ่คือย้อนงามจ้ะ
จ้าตำลึงเว้ยมันงาม
เอาผักเนาเอาผักเนาผักเนาบ้านเฮาผักขาผักขา
ผักเนา แน่เอาผักเนา
ง่าย <laughs> ภาษาพุทธไทยเด้ผักเนา
แมน
อืมผักเนาเด้อ
ขอบยานอัน มีข้าวใจละบะผักขาซื้อ
ซอย ซอยอันละหน่อยไว้ระยะเด้อ
จ้าจ้าขอบคุณ
อันละเล็กละน้อยไป
จ้าขอบคุณหลายๆแมน
อืมเอา มื้อนี้ฝนตกแม่ครับมีมามีหลายเนาะ
แมนไปหาเห็ดเห็ดเพาะออก
โอ้ไปหาเห็ด โอ้แม่ค้าไปหาเห็ด
แมน
บ้านเฮาเขา
ก็เลยมาหน่อย
นี่ก็สิไปอยู่
ขายเบิดแล้วก็สิไปเนี่ย
ขายเบิดเรา
อ๋อก็
สิเบิดแล้วล่ะ
สิไป
เห็ดกำลังออกบ่ครับบ่
จ้าเห็ดเพาะกำลัง
โอ้เห็ดเพาะบ่เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
ภาษาพุทธไทยเฮาก็เห็ดเพาะนี่แหละเนาะ
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะนี่แหละอืม อันนี้ของเฮาเป็นหยังเหรอ
แกงบอนอ่อมบอน
อันนี้ ออมบอนแกง
ออมบอน
อ่อมบอนโบราณใส่
บอน
ผักผักนี่หยังนี่
นี่ผักขม
ผักขม
เออนี่เอาเมิดนี่เบิ่งอันทักบาทนี่
นั่น
กองละสิบบาทจ้ะ
อืมเอาเมิดเอาเมิดคุยได้อยู่
อืม
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผักขมผักขม
ผักหมผักหมไปลวก
ผักขมน่ะไม่
อืมเอาไปลวกกินได้เนี่ย
จ้าจ้า
แมน
แซ่บ
อืมไปลวกกินแซ่บเพราะว่ามันมันได้ประโยชน์นะนี่
แมนมีประโยชน์
แมน
โอ้ประโยชน์อันนั้นเพิ่นเอาแล้วบ่นั่น
วิตามิน
บ่ก็สิซื้อกันนั่นล่ะนั่นล่ะเก้าบาทนั่นล่ะสอง
เอาทั้งสองเนี่ยใส่กัน
อืม
ยัดใส่กันใส่กัน
สองถุงเก้าบาท
จ้า
จ้า
อืมเบิ่งเบิ่งได้ผักแล้วบ่นี่ มื้อนี้ได้ผักขมแล้วไปกินแล้วมื้อนี้
กับแจวแซ่บเด้อ
<laughs> นั่นล่ะจะไปลวกกับป่นเด้อ
กับปนกับแจว
กับป่นกับป่นนี่
ยี่สิบบาทค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณ
เศร้าบ่เศร้าบ่ เศร้าบาทเศร้าบาทเอา <laughs> มื้อนี้อุดหนุนแม่ค้ากันนะฝนตกมื้อนี้
ค่ะอุดหนุนแน่อยากไปหาเห็ดอยู่นี่
โอ้จะไปหาเห็ดบ่
จ้า
ขายมื้อนี้ก็ไปหาเห็ดอีก
แม่นจ้า
เห็ดเพาะกำลังออก
จ้าเห็ดเพาะ
กำลัง
<laughs> โอ้
เห็ดผึ้ง
ออก
ยเห็ด
เห็ดผึ้งเห็ดเพาะเห็ดผึ้งขม
ได้แล้วยังมื้อแลงก็เอามาตลาดแลงบ่ครับบ่เห็ดเพาะบ่
จ้าจ้า
มาตลาดแรง
ถ้ามันได้
โอ้
ตลาด
หลายก็มาตลาด
หลายบ่ซุมื้อตลาดแลงเห็ดเพาะนี่
หลายหลายหลายมาก
หลายหลายมาเบิ่งเด้อ ตลาดต้นน่ารัก
โอ้มื้อแลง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 สิมาเบิ่งเด้อซั่นเด้อ
มาหลายบาท
มื้อแลงจะมาเบิ่งให้อืม หลายหรือบ่ครับบ่ อืมโอ้หลายยังมื้อแลงเนาะเห็ดละโงกท่านออกบ่ บ่
บ่ทันออก
มีแต่เห็ดเพาะเนาะ
เฮ็ดเพิง
อืมเห็ดเผิงเนาะ อันนี้เสาโทรเลขอันนี้หอยหยังนี่
หอยปลามันบ่มี
บ่มี
กบหอยปลามื้อนี้
<laughs> หอยกบหอยปลา ผักบุ้งคือเดียวบ่เฮาบ่
จ้า
อืมผักบุ้งคือเดียวมัดเท่าใดล่ะครับ
อันละห้าบาท
มัดละห้าบาทอันนี้ขนมเฮาถุงเท่าใดนี่
สิบบาทจ้า
สิบบาท เบิ่งเอาผักบุ้งให้ให้สิบบาทเด้อเนี่ยเด้อ เอานี่ถุงนึงนี่ครับเอา พี่มันกลมๆนี่แม่ม เออกลมๆกลมๆเอา เป็นเท่าไหร่ก็ โอ้สิบ อันนั้นก็สิบ เอา แบ่งกันเอาเด้อ แบ่งกันเอา อะไรยาย ขายเมื่อก็ได้ไปเก็บเห็ดคือเพิ่นบ่เนี่ย
โอ้ยายไปบ่ได้ล่ะ
บ่บ่บ่ได้บ่ครับบ่ ขึ้นเขาบ่ได้ติ
จ้าขึ้นเขาบ่ได้
ขึ้นเขาลงเขาไม่ได้
ปีนเขาลงเขาไม่ได้
ขึ้นเขาลงเขาไม่ได้ เมยบ่ครับบ่
หัวเข่าจ้ะหักหัวเข่า
อืม เอาไปเลยเด้อเนี่ยมันเชื่อ อืม เอา
อ่า ขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม อ้าวผักถูกนี่อุดหนุน
เมื่อสิเมื่อใดอยู่บ่หนักของ
จังว่านี่แหล้ว อืม ผักบุ้ง เหมือนเราได้เนาะบาทนี่เนาะ แม่ค้าได้อครับนี่เด้อเอาตลาดกุดหวายนะ อุดหนุนเมื่อได้บาทนี่สิเมื่อได้บาทนี่ ผมอุดหนุนเลยเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
อุดหนุนแล้ว อืม ยายก็ได้แล้ว ได้ผักบุ้งทั้งหมดเลยนี่ อืม ผักบุ้งผักบุ้งงามๆอันนี้ผักบุ้ง
ของเจ้าได้นี่
อ๋อของผมบ่นี่
เออ
ผักบุ้งน้ำกันนี่นะ
เออ
<laughs>
ผักบุ้งผักแค่ผักอีตู
ผักบุ้งผักอีตูแม่นหมดบ่จ้ะนี่เอาเมื่อได้บ่ล่ะบ่นี่ บักโม่เนี่ยบักโม่เนี่ย
ตาหวานไปเมื่อน
แม่น <laughs> ผักบุ้ง โอ้นะครับอันนี้คือตลาดมื้อนี้มามีหลายเนาะเพราะว่าฝนตกเนาะ ไปเก็บเห็ดบ่ยายบ่ โอ้ไปหาเห็ดเพาะ ไปหาเห็ดเพาะเลยมามีหลายเนาะ มาซ้ำนี่ตอนแรกบ่ครับ บ่ครับหลายบ่ เห็ดเพาะเห็ดเพาะ เอาตลาดน้อยๆเด้อมื้อนี้เด้อ ชึบเอา นี่แหละครับอุดหนุนแม่ค้าเมื่อ มีแต่ผักบุ้ง ผักบุ้งผักบุ้ง เอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าเด้อขอบคุณเด้อ ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ <laughs> เอา พอเลยน่ะ
เห็ดขอนขาวค่ะ
จานเท่าไรล่ะ
จานละสามบาท
จานละเศร้าบาท
ผมก็ไปเอาอยู่ในสวนเขาแล้วละ
ย่านลง
มาจะหนองหานเนาะ
เมื่อเราไปย่าปะนี่
จ้า
เมื่อแล้ว เพลอก็ของเฮาเนี่ย เฮ็ดเพลอ
สามบาท
เฮ็ดขอนขาว
เห็ดขอนขาว
อันละเศร้า
จ้า
ผู้เองบ่
ผู้เองจ้า
อืม สองอันสองอันเนาะ เอาสองอันเด้อ ซื้อเฮ็ดน้ำแม่ค้ากันนะมัน อยากได้อยู่ ของเฮาแม่นอย่างแน่ล่ะครับ
มาน้อยจ้า
มันน้อย
ร้อย
โอ้บ่น้อยหรือบักบวบนี่บ่
มักร้อยมักบวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยม
จ้า
อาหารสำเร็จก็มี
ใช่
จ้าจ้ำจูก็มีลวกก็มี
มาน้อยบวบบวบเหลี่ยมเออกล่องเท่าไหร่ล่ะบ่น้อยเฮา
สิบบาทค่ะ
สิบบาท
จ้า
เอาสักสองอันเด้อ
จ้า
สองกล่องบักน้อยเฮา
ของใดค่ะ
กล่องได้ก็ได้ครับ <laughs> เอาบักบวบ
บวบเหลี่ยม
ภาษาพุทธไทยเอิ้นมันน้อยเนาะ
จ้ามาน้อยผู้ไทยวะ
อืมมันน้อย
<laughs>
พุทธไทยว่ามันน้อย
ผู้ไทยว่าหมากน้อย
อืม อ่ะ ทอดเอาเด้อ
ผู้ลาวว่าบวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยม
แต่แตงโมดอน
อืม
คือจะมาได้หลาย
ทอนแปด สอง สี่หกแปดจ้า
ได้หลายดิ แปดสิบพงเฮาเท่าไหร่ก็ หึบ่นี่เพิ่นบ่มา
เก้าโอ้ยสี่สิบ
สี่สิบเออเอา
จานละเศร้า
สองสองอันสองอัน
จ้า
จานละเศร้า สองอันสองอัน นี่แหล้วไปได้เฮ็ดอะไรได้เฮ็ดขอนขาวบ่นี่บ่
อ่า
เอาไปซุป
เฮ็ดเพาะ
ซุปใส่ปลาทูได้อยู่บ่
ได้
ได้ดิ มันน้อยมันน้อยเศร้าบาทอุ่นนู่นละเด้อมันน้อยก็ได้
จ้ามาน้อยกับเศร้าบาท
มันน้อยก็มันน้อยก็เศร้าบาท
เศร้าบาทสองอัน
ทั้งทั้งพุ่นแม่นเผลอนะทั้ง
สองกองเศร้ามาน้อย
อืมมะนาว มันน้อยเนาะมันมะนาวเด้อล่ะมันน้อยบวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยมอืมเอาเนี่ยเด้อ
เศร้าบาทในสองกอง
แซ่บๆตัด ตลาดแรงก็ไปบ่
มีได้ไปจ้าตลาดแดง
มีได้ไปมีแต่ตลาดเช้านี่เนาะ
จ้า
ภาษาพุทธไทยเอิ้นมันน้อยแต่ว่าคือบวบเหลี่ยมนะครับเด้อบวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยม นี่นะครับเอาอุดหนุนแม่ค้าแล้วนี่ บวบเหลี่ยมเฮ็ด ผู้เองอยู่บ่เฮ็ดเฮาก็ได้
จ้าปลูกเอง
ผู้อยู่เฮือนบ่ อยู่บ้านเฮาเนี่ยนะ
แม่นจ้ะอยู่กุดวาเลยล่ะ
โอ้อยู่กุดหว่านี่เนาะ เฮ็ดบดมีในปูบ่
ไม่ได้ปลูก ปลูกแต่เห็ด
มีแต่เฮ็ดขอนขาวเนาะ
ปลูกแต่เห็ดขอนขาวนี่แหละ
นะขอบคุณหลายๆครับแม่ค้าเฮ็ด
จ้า
อืมโอ้พุ่นพุ่น ชิบอืม
ตัวนี้เอาว่าตะไคร้นี้ห้าบาท
อันตักบาทน่ะก็
อันนี้บอก
อืม
ห้าบาทก็ละบาท
เบิ่งเบิ่ง
เจ้านี่อันที่ค้านไปลบบอกสันบอก
เอาเอาให้ยายแต่เบิ่งอันนี้หน่อไม้บ่ยายนี่บ่เอาเลยนี่
อันนี้หน่วยตัวเขียวถุงละสามบาทเอาไปเอ็นตัวงอออกไปต้ม
ต้มกินบ่
ตัวเขียว
เอาถ้วยเขียวนี่ยาย
แล้วตัวเขียวบอก
เอาไปต้มกินบ่
ต้มกินตัวงอก็มี
ไปเฮ็ดถั่วงอกก็ได้บ่
แม่น นี่ตัวงอก
อืม
เอ้าถุงอยู่นี่กับ
บ่เนี่ยเอาถุงนี่ก็ได้ใส่ในถุงหยังฉันเอาตะไคร้ก็ได้เบิ่งผมเหลือเงินใส่
ตะไคร้ก็จะค่อยว่าเอาไปตั้งตั้งน้ำไว้แล้วมันอันนั้น
อืม
อันนี้นะค่อยเอาน้ำห้าบาท อันนี้สามบาท เอาเอานี้ก็เอาน้ำโลดนี่เอาไปต้มกินมันไม่เสียงานเนี่ยมือค่อยมามือค่อยมีมากัน
เดี๋ยว อืม
ไม่ได้มากู
เอาเอาหมดสัญญากับผัก
โทษเขียว
บ่เอานั่นซาวอันนี้กับตะไคร้เนี่ย
เออเป็นเจ้าห้า
อืมผมก็ได้ถ้วยเขียว
แม่น
อืมถ้วยเขียวนี่เนาะ
อ่า
เอาไปต้มกินบ่ยายบ่
ต้มกับต้ม
กับตะไคร้
อันนี้ก็ค่อยจะถุงเถอะ
มีมีผมผมใส่ถุงอะไรอยู่
บอก
อืมเอาตอนนี้ยายเด้อ
นะขอบคุณหลายๆไปไป
อ่ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายยาย
ไป
ขายดีเด้อ
จ้าเฮ้ยตัวป้อนป้าไปพวกไปกินกาเฮ้ยอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง
อืม ครับครับ โอ้ยขอบคุณหลายคุณยายครับมาสุมือบ่คุณยายมาสุมือบ่มาทุกวันบ่
มีเดียมาสุบันแล้วย่ามไปเก็บมากันได้
โอ้มีแต่มาทุกวัน โอ้น้ำได้ของจังมา
เอาพอได้ ย่ามได้ของจังมา
อืมเอานี่ตลาดบ้านกุดหว่านะครับตำบลกุดหว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านที่ดังๆบั้งไฟตะไลล้านนะครับเพิ่งแล้วไปบางหันละ
ยุใส่นี่นะโอ้
เอาตะไลล้านเพิ่งแล้วไปเมื่อกี้เนาะวันที่สิบเก้าได้จูดเมื่อกี้นะครับเอานี่ตลาดน้อยๆครับยังมาเศร้าแต่ว่าวันนี้แม่ค้าบ่หลายเด้อเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นไปหาเก็บเห็ดเพาะ
เออเฮ็ดพออ้อแล้วเขาไปหาเก็บ
อืมเห็ดเพาะอ้อแล้วสิสิมามีหลายไปเก็บเห็ดเด้อเอานี่คือตลาดน้อยๆครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
เจริญเจริญเด้
โอ้ยขอบคุณหลายๆคุณยายครับ
อสุขภาพแข็งแรง
<laughs> ขอบคุณหลายคุณยาย